ไม่รู้เลยเธออยู่ที่ไหน ฉันยังคอย
ยิ้มใหม่ต้องยาสีฟันไอวิส สกอตร้อย ซุปไก่สกัดมีไทโรซีน อร่อย ดื่มเลย ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารี หอมนาน สามสิบ วัน เดอปารี
ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งแล้ววันนี้นับดาวมีมานำเสนอถึง สอง รุ่นด้วยกันกับรุ่นแรก รุ่นสมบุกสมบันค่ะที่ไปได้ทุกที่กับขนาดล้อ แปด นิ้ว และรุ่นดิจิตอลนะคะที่วิ่งในเมือง สามารถแสดงผลในแอปพลิเคชันแบบ Real Time ทั้งสองรุ่นนี้ค่ะมาในราคาพิเศษเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ไม่ว่าจะแบบไหนนะคะ ชีวิตอิสระแบบตัวคนเดียวของคุณก็จะยิ่งคล่องตัวมากขึ้นค่ะ
มีคนเคยเปรียบไว้ว่าความสัมพันธ์ถ้าไปคนเดียวจะไปได้เร็ว แต่ถ้าไปด้วยกันจะไปได้ไกลครับ
แต่สำหรับ MyWheel นะคะ จะเป็นการเดินทางคนเดียวที่ทั้งเร็วและไกล ไม่ว่าจุดหมายของคุณจะเป็นที่ใดค่ะ โทรมาตอนนี้ ห้าสิบ สายแรก รับราคาพิเศษไปเลยค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถูกขนาดนี้ต้องโทรมาแล้วนะคะ ตอนนี้เลยย้ำค่ะ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นค่ะ และความพิเศษนะคะ ที่ไม่ควรจะมองข้าม นั่นก็คือสมบุกสมบันนะคะ คือการเดินทางที่ง่ายไปได้
รูปสวยดี คนตามฉันมีแนวนี้ด้วยเหรอ แก ขอบใจมากนะที่มา
นี่ ปกติเนี่ยคิวผู้ชายสำคัญมากนะ แต่วันนี้ฉันเบียดมาให้แก ฉันเลือกแกนะเว้ย เพราะฉะนั้นเล่าอาการให้หมอฟังสิ เป็นอะไร
แกว่าที่แม่ฉันพูดอย่างนั้นน่ะ เพราะแม่กำลังจะเทฉันปะวะ ลำพังเขาก็ดูไม่ค่อยจะรักฉันอยู่แล้วอะ
แม่นะเว้ยไม่ใช่ผู้ชายจะมาเทได้ไง
ก็หลังๆเขาพูดเหมือนอยากให้ฉันไปไกลๆอะ
โอ้ยไอ้นับ เอาตรงๆเลยนะ แม่อยากให้แกมีแฟน หรือถ้าให้ตรงไปกว่านี้เลยก็คือ ลูกค้ามีผัวเถอะค่ะ จริงๆ
แกชีวิตฉันตอนนี้มัน มันโคตรจะวุ่นวายเลย ไม่มีอะไรลงตัวสักอย่าง แล้วฉันจะไปมีใครได้ยังไงวะ
ก็เพราะมันวุ่นวายนี่แหละ แกจะได้แชร์เรื่องราวในชีวิตแกให้ใครสักคนไง และถึงมันจะเป็นเรื่องที่ทุกข์นะ แล้วพอแกมีเนี่ย วันนั้นน่ะ คนนั้นก็จะได้อยู่ข้างๆแกไง ถูกไหม?
กิจกรรมแรกของงานไบเนียที่เราทำกันเป็นประจำทุกปี ก็คือการชนหมดแก้วให้กับคนที่เรียนไม่จบ เดี๋ยวเราจะขอให้ทุกคนยกหมดแก้วแบบเพียวๆกันทั้งคณะ เพื่อแด่อีนับเพื่อนสุดสวยของเราที่ไม่ได้มาวันนี้ แต่ก็ถือโอกาสตรงนี้เนี่ยส่งมันไปกรุงเทพเลยละกันเนาะอ่ะเพื่อเริ่มชีวิตใหม่ค่ะ ชนค่ะ
นี่นางไม่ได้มาจริงเหรอวะ
กูก็ได้ยินมาด้วยว่า พี่เขาเลือกไปทำงานที่กรุงเทพอะแล้วก็จะไม่กลับมาที่นี่อีก
แล้วไปคืนนี้ด้วย
กูเหรอวะ เฮ้ยไอ้เตอร์ ไอ้เตอร์ไปไหนวะ
พี่น้ำ พี่น้ำพี่น้ำพี่น้ำ
ผมแค่อยากจะมาขอโทษพี่ ในสิ่งที่ผมทำลงไป
แล้วถ้าไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วต้องทำยังไงอะ
แล้วใครที่ไหนจะมาเป็นคนนั้นให้ฉันวะ คนอย่างฉัน ไม่มีใครมาสนใจหรอก
วันหนึ่งที่ผมพร้อม ผมจะตามหาพี่ให้เจอ เพื่อบอกกับพี่ด้วยตัวเองว่าที่ผมทำไปทั้งหมด ก็เพราะว่าผมชอบพี่ ผมจะหาโอกาสแก้ตัวเรื่องที่ผ่านมา และทำให้พี่ชอบผมให้ได้
แงนมองดาวที่อยู่บนนั้น แสงพระจันทร์ส่องสะท้อนเป็นหน้าเธอ ครั้งใด เก็บไปฝันทุกคืน
ผมอยากให้นับดาวใส่ชุดนี้ เธอจะได้ขายของชิ้นนี้ด้วยตัวเอง
คัดแล้วมาดึงออกทำไมอะคะให้นับ save ตัวเองบ้างไม่ได้หรอ
จะไปปิดไว้ทำไมล่ะคุณ หุ่นก็ดี มีไว้โชว์ก็ดีแล้วไง
คุณ คุณใช่คุณนับดาวที่ขายของใช่ป่ะ
แค้นใช่ปะถึงมาหาฉันหน้าบ้านแล้วก็มา
นี่นี่นี่หยุดหยุดถึงเราจะเป็นคนไม่เอาไหนเนี่ย เราก็ให้กำลังใจคนอื่นได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงอะก็มองมองคนรอบข้างก็ได้
เธอไม่ดีเขาไม่แอบรักถ้าเธอไม่ทักใครจะเข้าใจ ถ้าเธอน่ะรักใครก็บอกกับเขาไปฉันว่าดีกว่าจะยอมเรียกเธอที่รักถ้าเธอยอมทักบอกรักฉันมา เหนื่อยแล้วอย่ามัวแต่เล่นเกมซ่อนหา บอกรักคำเดียวรู้เรื่องเลย Just say you love me Just say you need me Just say you love me Just say you need me.